สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของ Digital Mixer นะครับ DiGiCo S Series ไม่ว่าจะเป็น DiGiCo S21 หรือว่า DiGiCo S31 ก็ตามนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการ Setup Matrix นะครับก็โดยปกติแล้วในฝั่งของคน PA หรือคนทำงาน Live Sound นะครับ ก็นิยมที่จะ Assign Master นะครับไปยัง Matrix แล้วก็ใช้วิธีการส่ง Matrix ออกไปยัง Output นะครับ ก็หลักๆ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ในส่วนของ Matrix ก่อนแล้วกันนะครับ ให้กดเข้าไปที่ตัวเมนูนะครับ สัญลักษณ์ DiGiCo ด้านบนนะครับ แล้วก็กดไปในส่วนของ Matrix นะครับ ตามเคอร์เซอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอของผมนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็จะต้องใช้วิธีการเลือก Input ของ Matrix นะครับ จะสังเกตว่า DiGiCo S Series ก็จะมี Matrix จำนวน 8 Matrix นะครับเรียงลงมาด้านล่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นการเลือก Input ของ Matrix นะครับ โดยผมจะเลือก Input ที่ 1 เป็น Master L นะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ Input ครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Internal นะครับ Channel Output นะครับ Master L นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กด close ครับ Input Matrix ช่องที่ 2 นะครับ ผมจะเลือกเป็น Master R เช่นเดียวกันครับ เลือกพอร์ตเป็น internal นะครับ แล้วก็ Channel Output นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Master R ครับ กด close ครับ ครับ วิธีการก็คือณตอนนี้เราได้ Input ของ Matrix มาแล้ว เหลือว่า Input นั้นๆ จะส่งไปที่ Matrix ใดบ้างนะครับ ก็ผมจะเลือก Master L ให้ส่งไปที่ Matrix 1 นะครับ แล้วก็เลือก Master R ให้กดไปที่ Matrix 2 นะครับ ตรงนี้ตรงปุ่ม Rotary ด้านข้างหน้าจอนะครับ ที่ขึ้นสถานะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ให้กด Push เข้าไป 1 ครั้งนะครับ ก็คือเป็นการ on นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะใช้ knob ในการหมุนเพื่อส่งระดับของสัญญาณนะครับ ว่า Master L และ Master R จะถูกส่งไปที่ Matrix 1 และ 2 ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนนี้ผมเองผมใช้ซอฟต์แวร์เป็น Offline Editor นะครับ ผมใช้ลูกกลิ้งของเมาส์ในการเลื่อนก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ผมจะส่งไปที่ 0 dB ทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สถานะครับ ก็ให้ไปดูที่ในส่วนของ Matrix นะครับ กดหน้า Overview ขึ้นมาครับ แล้วก็กดไปที่ Matrix 1 และ 2 ครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ Matrix นะครับ ก็จะโชว์แล้วว่า Matrix ที่ 1 นะครับ รับ Input มาจาก Master L แล้วก็ Matrix ที่ 2 รับ Input มาจาก Master R นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้วิธีการ link fader นะครับ ซึ่งใน DiGiCo เราจะเรียกว่าการ gang นะครับ ก็ให้กด add gang นะครับ กดเข้าไปที่ Matrix 1 นะครับ แล้วก็ add gang ครับ Matrix 1 gang กับ Matrix 2 นะครับ แล้วก็กดสัญลักษณ์โอเคตรงนี้นะครับ ด้านล่างขวามือครับณตอนนี้ fader จะถูก gang กันก็คือลิงก์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่ผมเลื่อน fader ของ Matrix 1 ขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าในส่วนของระดับของ Matrix 2 ก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ในอัตราส่วนที่เท่ากัน นะครับ แล้วก็วิธีการ assign output ก็เช่นเดียวกันครับ ให้กดเข้าไปที่ในส่วนของ Matrix 1 นะครับ แล้วก็เลือกว่า Matrix 1 จะถูกส่งออกไปที่ output ใดนะครับ ในส่วนนี้ขออนุญาตลองเลือกเป็น Analog 7 นะครับ แล้วก็ Matrix 2 Output นะครับ Direct Output เป็น Matrix 8 นะครับ สังเกตว่า 10 กับ 12 ก็ถูกกดใช้งานไปแล้ว เพราะว่าเป็นวันเดียวกันกับที่ผมทำคลิปในส่วนของการ assign output นะครับ 11 12 ณ ตอนนี้ก็คือเป็น master output โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่าน Matrix ก็เบื้องต้นครับวิธีการตั้งค่า Matrix นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ